มานี่ มานี่ ไอ้เก้งก็ไม่รู้เห่าทำไมเนี่ย ข้าวน้อยเดียวเนี่ยจะพอกันกินไหมเนี่ย อ่ะ นู่นมา อ่ะ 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 ไอ้เก้ง มึงจะเห่าทำไมเก้ง อ่ะ อ่ะ หกหมดไหม หกไหม หกไหม อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกัน ฝนก็พอฝน เอาอะไรให้กินว่านี่ แม่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย เอาลูก เอา ขนมเนี่ย มาเรียกหาไปเถอะตอนกลางวันอ่ะ เอาลูกอ่ะ ไอ้เก้งอ่ะ นี่ นี่ เก้งอ่ะ นี่ ไอ้ด่าง อ้าว มันหมดไวจังล่ะ หมดแล้วลูก พอแล้ว วิ่งมายันที่ไอ้ลิ้นดำเลยเนี่ย เดี๋ยวลิ้นดำวิ่งมาอีกเนี่ย ไม่มีอะไร บอกกูจะ พอแล้ว ไป ไป ไม่ตามแล้วนะ โอ้โห เล่นวิ่งตามกันมาโค้ง ไกลนู่น มันหมดแล้วลูก แล้วกลางวันทำไมไปไหนล่ะ แม่เรียกไม่ได้ยิน มันก็ให้คนอื่นกินหมดแล้วข้าวอ่ะ ให้คนอื่นมาที่จับหน่อยนะ ให้คนอื่นกินหมดแล้ว เก้งมึงก็นำน้องวิ่งมาเนาะ โอ้โห เก้งนี่ โอ้โห ไว้ใจไม่ได้เลย พาน้องวิ่งมาทำไมเนี่ย รถมันจะเหยียบเอาเนี่ย คนไล่ตูดมาแล้วเนี่ย ทำไงดีวะ กินแม่มันนะ ขนมเนี่ย ซื้อมา ไอ้ด่าง เดี๋ยวรถเหยียบเอา ไอ้แม่จะไปแล้วเนี่ย มาไม่ต้องกินเลย สองอัน ไอ้เก้ง จะเห่าทำไม อ้าว จะเห่าทำไมเนี่ย น่ารำคาญไว้เก้งเนี่ย อ้าว อันนี้ ข้าวนี้ นี่ ด่างนี้ นี่ อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่แหละ เดี๋ยววิ่งตามตายเลย พ้นมาแล้ว แม่ไปแล้ว ไม่เอานะ ไม่ตามนะ รถมาไหม ออกสิลูก ออก นี่ เฮ้ย รถเหยียบตายเลย หมาก็หมา ข้าวมีเยอะเยอะก็ไม่เห็น